สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ออ Around Channel นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวหาดสอจังหวัดชลบุรีนะครับอำเภอสัตหีบกัน นะฮะจะเป็นการเที่ยวแบบกางเต็นท์นะครับ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างประหยัดนะ เดี๋ยวบรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ
ปกติกางเต็นท์ได้ตรงไหนบ้างครับ ปกติกางเต็นท์ได้ตรงไหนบ้างครับ
จะมีระยะตรงไอ้เสาธงอะพี่เสาธงแล้วก็จะเป็นบ้านส้มอยู่แค่ตรงนั้นครับ
อ๋อ
ที่กันเอาอย่าง
โอ้อ่าในนี้มีของขาย แล้วถ้าเสียค่าบริการตรงไหน
สิบบาท
ก็เสียตรงนี้เลยใช่ไหม
ค่า ใช่ครับ แต่ค่าเต็นท์จะมีเจ้าหน้าที่ไปเก็บอีกทีครับผม
กลางตรงไหนอะ
ขอบคุณทุกท่านที่ได้ร่วมผ่านเขตหน้านี้ เดี๋ยวหาที่จอดรถแล้วก็ไปถามเขากันดีกว่า
ฝนจะตกแล้วนะ
อ่าทุกคน
เฮ้ย
ตอนนี้ถึง เขาเรียกว่าอะไร หาดสอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราได้ จ่ายเงินค่าจอดรถ สิบบาท อ่ะเดี๋ยวคืนนี้เราจะพักกันที่นี่ แล้วผมไม่แน่ใจว่าค่าจะกางเต็นท์หรือว่าอะไรไงมันกางได้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะลองไปถามเจ้าหน้าที่ดู แล้วก็ได้เสียค่าใช้จ่าย หรือว่าอะไร ยังไง นะครับ เดี๋ยวเราลองไปถามดู เราต้องเดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศหาดสอกัน ไป วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะ เธอวันนี้คนเยอะว่ะ คนเยอะมากเลย
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนเย็นๆนะ
เออ
หรือไม่ก็ตื่นมา
ไม่ก็ถ่ายนี่แหละ ก็ถ่ายอยู่
ตื่นมาถ่าย
ยังไงเราก็ถ่ายอยู่แล้ว แต่ว่า วันนี้คนเยอะแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มกางเต็นท์ยังไงดี เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวหาที่กางเต็นท์ให้ได้ก่อนนะ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกใหม่อีกทีนึง โอเค เป็น โอเค ทุกคนตอนนี้ได้ไปถามเขามาแล้วนะ เขาบอกว่า อยากกางตรงไหนก็กางเลย แต่ห้ามกางในเขตที่เขาห่วงห้าม เขตที่เขาไม่ห่วงห้ามก็คือเขตที่คนเขาเล่นกันนี่แหละ
ตรงเนี้ย
เนี่ย อ่า เดี๋ยวเรากางแถวๆหญ้าเขียวๆเนี่ย กางทางหญ้าเขียวๆ แล้วก็ เดี๋ยวตอนเช้า จะตื่นมาถ่ายรูป พระอาทิตย์ขึ้น นะ แล้วก็เล่นน้ำสักนิดสักหน่อย เดี๋ยวผมกางเต็นท์เสร็จแล้ว เดี๋ยวเล่นน้ำพายเรือแคยัก <laughs> พายเรือคายัก นะทุกคน นี่บรรยากาศกำลังดีเลยลมกำลังมา ฝนทำท่าเหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตกนะ แต่ก็
น้อง
ขอแค่
ไปดูน้องไปดูน้อง
ขอแค่อย่าให้ตก <laughs>
โอ้ยน้องนี่
ที่นี่เขาห้ามนำสัตว์สัตว์เลี้ยงเข้ามานะ ห้ามเอาหมาห้ามอะไรเข้ามา เพราะว่าที่นี่มีเยอะแล้ว นะ มีเต็มเลย ขับรถขับลาเข้ามาก็ระวัง ชนน้องหมากันดีๆ อืม ไปเดี๋ยวเราไปเอารถกันก่อน ทุกคน คือเขาให้กางเต็นท์หลังหกโมงเย็นนะ ตอนนี้สี่โมงกว่าเอง เดี๋ยวผมว่าผมจะเล่นน้ำก่อน นี่เล่นน้ำก่อน มีเรือคายักด้วย เรือคายักนะ เรือคายัก พายเรือกันอยู่ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกัน กางยังไม่ได้งั้นไปเล่นน้ำกันก่อน ไป มีคนไม่อยาก เล่นน้ำนะครับ มีคนไม่อยากเล่นน้ำ <laughs> ก็เลยต้องเปลี่ยนแผนมาพายเรือคายักแทน นะ ตอนนี้โอ้โหน้ำใสมาก มาดูมาดู อืม นี่ มาทุกคน เดี๋ยวเราไปพายเรือคายักเล่นกัน
เข้าเรือหนึ่งลำไปกี่คนครับ
ครับ ไปสองครับ
ไปสองคนคนละห้าสิบบาทหนึ่งร้อยบาทบัตรบัตรบัตรหนึ่งใบนะครับ
ครับผม บัตร
บัตรประชาชนหรือใบขับขี่นะครับ
อ๋อได้ครับ <laughs>
นี่เราต้องยืดไปให้สุดเลยนะเรามีโกโปร
นี่
แสดงว่า
ครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นฟังคำอธิบายจากพี่ก่อนนะครับบริเวณ
ครับผม
ค่ะ
ที่ห่วงห้ามก็คือโขดหินทางนู้นอันตรายนะครับนะ
ครับผม
ทุกกรณีให้พี่ให้เล่นบริเวณนี้ตัวนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับ
ครับ
เวลาที่พี่ให้พี่กำหนดไว้หกสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงใช้เสร็จมาคืนพี่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ
ครับผม
ทุกครั้งที่ไปกับเรือจะต้องสวมใส่ชูชีพตลอดเวลาไม่มีข้อยกเว้นถ้าไม่ปฏิบัติตามพี่จะขอเรือคืน
ครับผม
อ่าร้องไห้นะโอเคต่อไปนะครับเกี่ยวกับไม้พายของพี่นะครับอย่าทำหากของชำรุดถ้าหากของชำรุดพี่จะปรับคันละ หนึ่งพัน บาท
เออ
โอเคไหมครับการพายพี่มันอึดถึกทนมากเลยนะครับและที่สำคัญนะครับการที่ภาพออกมาสวยการพายเรือ ตรงนี้เรามองว่าเป็นท้ายนะเราน้องนั่งปุ๊บนั่งแล้วหย่อนขาเหมือนเราขี่ chopper หย่อนแล้วทำอย่างนี้ซ้ายขวาขวาซ้ายขวาโอเคไหม
โอเคค่ะ
เมื่อกี้มีคนแอบถ่ายด้วยกล้องก็สวยด้วยไปเที่ยวให้สนุกนะครับ
<laughs>
ครับผม
ครับผม
ค่ะ
ไอเดี๋ยวเวลาลงลากลากตรงไหนฝั่งไหน
เวลาลงเราทำวิธีไหนก็ได้ครับเราลากตรงตรงห่วงตรงนั้นก็ได้นะครับลากลงแล้วเราก็ไปหมุนเอา
ครับ
ในน้ำนะครับ
สงสัยเขาจะต้องเปียกแล้วมั้ง
เอ๊ะเธอไม่หรอก เธอมาดันทางท้ายดิ
เอาเธอนั่งนั่งนี้ขึ้นมานั่ง ขึ้นมานั่ง เฮ้ยขึ้นขึ้นเธอเธอไปขึ้นนั่งนู้นมา
โอ้ย
เปียกอยู่แล้วแหละไม่ต้องไม่ต้องสงสัยเปียกแน่นอน อ่าขึ้นเออนั่งนะ อืม โอ้โหหายากซะด้วย
เธอพาย
มึงเรือหมุนเรือหมุนเรือหมุน
เธอ
เรือหมุนวะ
เธอเขาว่าเอามาสองอันนั่นแหละ ไม่ใช่เหรอวะ เธอพายอันเดียวได้เหรอ
พายได้มันต้องพายได้เดี๋ยวเดียว เออ เออเห็นไหม
แล้วมันไม่ลอย
เฮ้ยมันเป็นวงกลมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอย่าเดียวมาดิ เดี๋ยวเธอ เราจะไปเราจะไปชนคนอื่นเขาอ่ะ
มือมันไม่ไปไหนเลยนะเนี่ยเธอดูเขาบอก เธอดูเขาบอก
อ้าวเวนแล้วฝั่งนู้น
เออ <laughs> อะไรวะ
อย่างนี้เหรอ
เออ
อ๋อเออกูก็ว่าอยู่
นั่นแหละ
อ๋อกูเข้าใจแล้ว
น้ำใสมาก
อืม เฮ้ยเธอมันเห็นเกงในเขาปะเนี่ย
ไหน
ไม่เห็น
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 ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นหรอไม่เห็น ไม่ได้แล้วเธอเขาทำได้แล้ว
เฮ้ยเขาอยากพายบ้างอ่ะ
อ่ะได้เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาพายกลับไปให้ก่อนนะ
ไม่เธอก็ส่งไม้พายมา
ไม่เขาต้องพายไปให้เธอก่อนพายไปไกลเกินมันอันตราย เด็กกระโปรงยิ่งว่ายน้ำไม่เป็นอยู่
เอ๊ะ
อ่ะ พอเราพายเป็นแล้วเราก็ให้คนอื่นพายให้นะฮะ
นะ แต่เขาว่ามันไหลไปเองมากกว่า
ไม่เออเราเราพายเราพายไม่ได้เทพขนาดนั้นว่ะ <laughs> พายดีๆเออ เอามาตาเขาบ้างมาตาเขาบ้าง เอ้ยเดี๋ยวเขาช่วยเดี๋ยวเขาช่วย <laughs> กลับไปฝั่งไหน อย่าไปขวาพายซ้ายอย่าไปซ้ายพายขวา จำไว้ จำไว้ อย่าไปขวาพายซ้ายอย่าไปซ้ายพายขวาจำไว้หนู เหนื่อยยัง ถ้าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวช่วย ใช่ไหมโอ้โห นี่ดูเขาพายแบบนี้เว้ย เขาแซว GoPro กันแล้วด้วยเขินยังอ่ะ
ฮะ
เขาแซว GoPro แล้วด้วยอ่ะ
ใคร
ก็ก็พี่เขาที่ขายขายไอ้ที่เขาให้เช่าเรือไง เคยเคยเห็นเรือติดเทอร์โบป่ะนี่
เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิ เอาเอาเรือติดเทอร์โบอีกดิ
เรือติดเทอร์โบใช่ไหม
เออ ติดตรงไหน
<laughs> จาก จากพายมาพายมาได้พี่เขาบอกว่าร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงตอนนี้กูพายได้ยี่สิบนาทีกูจะอ้วกละ <laughs> เอ้ยแต่จริงๆเขามีชุดดำน้ำดูปะการังด้วยใช่ปะ แต่ว่ามันจะไปดูที่ไหนวะ เออมันดูบ่ได้มันดูบ่ได้ แต่ว่าตอนนี้คงยังไม่ได้ดู ใต้นงใต้น้ำหรอกเพราะว่า GoPro ยังไม่มีเอ่อ <laughs> ยังไม่มี health อ่า health housing กันน้ำ <laughs> ภาษาอังกฤษวิบัติ <laughs> ภาษาไทยวิบัติไม่พอภาษาอังกฤษวิบัติด้วย เธอชอบขี้โกงอ่ะ
เขาอยากรู้ว่ามันลึกไหมอ่ะ
อ่ะอ่ะงั้นถือ GoPro ไว้
ไม่เขาจะกระโดดเอง
อ่ะกระโดดเองอ่ะหนึ่งสอง หนึ่งสองเอ้ยเอ็งเรือคว่ำโดดดีๆ ไม่จมมันมีชูชีพมันไม่จมหรอกเอาโดดไป โดดดีๆนะอย่าดึงเรือคว่ำนะ เอางี้เอางี้เดี๋ยวเขาพาไปพาไปใกล้ฝั่งอ่ะ
ไม่ไม่จะเอาตรงนี้
กูถ่วงก่อน เอา จะโดดโดดไปเอากูถ่วงนี้ไว้ก่อน ถ่วงนะ
มันจะจมไหม
มันไม่จมมันมีมันมีชูชีพ มันลอยตุ๊บปองเหมือนลูกโป่ง โอ้ยเธอโทรศัพท์ โทรศัพท์ต่อตังค์ ไม่มีตังค์กลับบ้านนะ เออ แล้วมันจมไหมโอ้ยตีขาตีขาตีขาเอามือเอามือออกเอามือออกเอามือออกจากจมูกตีตีขา ตีขาเออ เออ นั่นแหละ ขาไม่ถึงพื้นแต่มันไม่จม ไอ้ โอ้ย ดู อยากลงน้ำแต่กลัวจม ไอ้ไหวไหมเนี่ย เออเดี๋ยวพาเข้าฝั่งก่อนเนาะพาเข้าฝั่งก่อนทุกคน ก็น้ำทะเลมันขวานมั้งน้ำทะเลอ่ะจับเรือไว้เอา ทุกคนเดี๋ยว ขอตัวไปเล่นน้ำ ก่อนนะเดี๋ยวมีเด็กน้อยจมน้ำตาย โอเคเดี๋ยวผมเอาเรือเขาไปฝากแล้วก็เอาโกโปรโทรศัพท์อะไรไปเก็บแล้วเดี๋ยวผมเล่นน้ำแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้ก็หกโมงเย็นละ มืดตึบเลย หน้าผมก็มืด มืดไปหมดเออนี่สว่างอยู่ นะ ตอนนี้ทุกคน หมดเวลาแล้ว เดินถอยหลังเอา จะได้เห็นหน้า หมดเวลา ของการพักผ่อน นะเขาก็จะให้ทุกคนขึ้น โอ้มืดตึ๊บแต่เสียงน่าจะชัดอยู่ เขาให้ทุกคน เอ่อ ขึ้นจากทะเล นะ ขึ้นจากทะเลแล้ว ขึ้นจากทะเลฮ่าฮ่าชัดไหมอย่างนี้ชัดเลย ขึ้นจากทะเลแล้วก็หลังจากหกโมงเย็นเขาจะให้กางเต็นท์ได้ นะครับตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เพิ่งอาบน้ำเพิ่งอะไรเสร็จเล่นน้ำเล่นอะไรมาครับ เธอดูกล้องไม่ชัดเขาใช้ไฟอย่างเงี้ยเอา ขาวเลย นะตอนนี้ก็เสร็จแล้วเต็นท์กางเรียบร้อย นี่กางเรียบร้อยเต็นท์ เต็นท์นี่ เต็นท์ลูกเสือของเรานะเล็กๆเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บตังค์เดี๋ยวผมบอกค่าใช้จ่ายอีกทีนึง ส่วนเรื่องอาหาร เรื่องอาหารผม <laughs> ผมซื้ออาหารกล่องห้าสิบบาทสองกล่องกับแฟนคนละกล่องแล้วก็ตุนขนมไปเพียบเลย มูลค่าอาหารประมาณสามร้อย นะแล้วก็ <laughs> แล้วก็ เราวันนี้ก็พอก่อนแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพักผ่อนละ เดี๋ยวมีงานที่ต้องทำด้วย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้านะครับ โอเค นี่ทุกคน คือตอนแบบตอนนี้มัน สองทุ่มกว่า คือแบบเวลามันนานมากอะเวลานอนเต็นท์อะ คือมันไม่มีอะไรทำทุกคน ไฟฟ้าไม่มีแล้วมันต้องประหยัด เราเลยจัดการนี่มา นี่ เห็นอะไรปะเห็นอะไรปะ ตีน ไม่ใช่ตีนนะ พิซซ่าทุกคน หาดสอแก๊ปเข้าถึงนะ <laughs> ใครจะกางเต็นท์แล้วแบบ แล้วแบบ แล้วแบบไม่อยากเตรียมอาหารมา เนี่ย สั่งแก๊ปได้ทุกคน แต่ว่าผมให้ทิปเขาไปเพิ่มนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันตกแล้วก็แบบ ก็เลยให้เขาไปเพิ่มนิดหน่อย แต่ไม่เยอะหรอก นะ แต่แลกกับ กับ กับพิซซ่าตอนเนี้ย คือ สุดยอดอะเดี๋ยวผมกินเลยแล้วกัน กินเสร็จแล้วนอนละ อืม หวังว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้เลย บ๊ายบาย อืม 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 อืม
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เช้าแล้วนะ เขามาเก็บค่าเต็นท์ละ ค่าเต็นท์ เต็นท์ผมเต็นท์เล็กนะ เขาเก็บแค่คืนละร้อย พิซซ่าเมื่อคืน แล้วก็เรากินเสร็จแล้วก็เก็บเต็นท์ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อยละ เดี๋ยว ก็จะกลับกันแล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวถ่ายรูปบรรยากาศตอนเช้าให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกัน
เอาละทุกคน ตอนนี้ก็จัดของจัดสัมภาระเสร็จเรียบร้อย ไป เดินทางออกจาก หาดสอ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะ ก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เลยนะ ถ้าชอบแล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะพาไปไหนก็กดกระดิ่งไว้นะ จะได้แจ้งเตือน แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ